ในช่วงเวลาน่าทึ่งที่สุดของเราช่างภาพใต้น้ำคนหนึ่งต่อสู้เอาตัวรอดจากฉลามที่อันตรายกว่า ในน่านน้ำของเม็กซิโกคณะนักวิทยาศาสตร์ของ National Geographic ทดลองนวัตกรรมใหม่ เพื่อดูชีวิตของฉลามให้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้หวังจะติดกล้องที่เรียกว่า Critter Cam เข้ากับตัวฉลาม เป็นความคิดที่ดี เมื่อ Critter Cam อยู่บนตัวฉลามมันก็จะเป็นช่างภาพของตัวมันเองถ่ายภาพชีวิตของมันแต่การติดกล้องบนตัวฉลามนักวิทยาศาสตร์จะต้องปล้ำกับสัตว์ที่มีสัญชาตญาณนักฆ่า สำหรับช่างภาพและผู้เชี่ยวชาญฉลามนิกคาโลไยอานิสมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ลืมไม่ลง โดยบังเอิญนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่จับฉลามได้แต่เป็นฉลามบู หนึ่งในนักล่าอันตรายที่สุดในท้องทะเล กล้ามเนื้อหลายร้อยปอนด์และฟันเลื่อยเป็นแถวทำให้สัตว์นี้เป็นสัตว์อันตรายเกินจะยุ่งเกี่ยว แผนการของคณะหลักหนึ่งติดกล้อง สองไปอยู่ที่ปลอดภัยสามปล่อยฉลามเป็นอิสระ แต่ฉลามมีแผนอื่น ขณะนิกถ่ายทำฉลามหันไปทางซ้าย สายที่ยึดไว้หลุดออกแล้วมันเป็นอิสระ ขณะที่คนอื่นๆแตกกระเจิงนิกถ่ายทำต่อไปเขามั่นใจว่าฉลามจะไม่จู่โจมถ้าไม่โดนยั่วยุ แต่แล้วจากหลังเลนส์นิกประหลาดใจที่เห็นมีคนพยายามเกี่ยวตัวมันแต่พลาด ก่อนเขาจะขยับตัวฉลามบูหันตรงมาที่เขา ภาพถ่ายจากกล้องของนิกแสดงให้เห็นภาพสับสนอลหม่านนี้ ฉลามกัดขานิก ฟันคมเหมือนกริช งับจากข้อเท้าถึงต้นขา กล้องตกลงไปที่ทราย ฉลามทำร้ายต่อไป ฉีกเนื้อจากมือของนิก นักดำน้ำคนอื่นตะโกนขอความช่วยเหลือ ตกใจทางคณะรู้ว่านิกถูกทำร้ายขณะที่พวกเขาเฝ้าดู ฉลามดันร่างของนิกขึ้นสู่ผิวน้ำน่าทึ่งเขายังมีชีวิตอยู่
ผมขึ้นสู่ผิวน้ำ ฉลามยังอยู่กับผม และผมเหนื่อยมากตอนนี้ ผมเสียเลือดไปมาก
พวกเขารีบเข้าไปช่วย ฟิล์มที่กู้มาได้แสดงว่าพวกเขาทำอย่างรวดเร็ว พวกเขาใช้ไม้กระดานเป็นเปลหาม
ผมเห็นได้ว่าผมมีปัญหาใหญ่ ผมมองลงไปเห็นกระดูกที่ขาผม ทุกอย่างแยกออก เส้นเอ็นฉีกขาด ผมรู้สึกว่าผมต้องการการรักษาอย่างดีจริงๆในเวลานี้
นิกถูกส่งไปโรงพยาบาล หลังจากผ่าตัดเจ็ดครั้งและทำกายภาพบำบัด หลายเดือนเขาก็ฟื้นตัวดังเดิม น่าทึ่ง พอจะหมดปี นิกกลับไปลงน้ำถ่ายทำฉลาม เขาบอกว่าเขากลัวความผิดพลาดของมนุษย์มากกว่าของสัตว์ที่เขารู้จักและยำเกรง
ผมไม่กลัวฉลามจนเลยเถิด ผมก็แค่ระวังมากกว่ากับเพื่อนมนุษย์ของผม คือฉลามตัวนี้คงจะถูกยั่วยุนั่นเอง